ไม่เขาใส่ท่อช่วยหายใจไปก่อนเร็วเขาลงกระบี่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะพยาบาล
บ้านตอนไหนอะไรยังไงครับพี่
ค่ะ ตอนนี้ไปนะคะเพราะว่ามีอาการเจ็บหน้าอกอะค่ะแล้วก็หายใจลำบากค่ะ
อืม
แล้วก็ได้พาลงส่งที่โรงพยาบาลค่ะ
ส่งคืนนั้นเลยใช่ไหม
คืนนั้นเลยค่ะ
แล้ว ตอนนั้นพ่อรู้สึกตัวอะไรไหม
ตอนนั้นพ่อรู้สึกตัวอยู่ค่ะตอนนั่งรถพาไปนะคะ
อ่าแต่ทีนี้โรงพยาบาลเขาจะส่งต่อใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะพอพอสถานการณ์ก็คือพ่อเริ่มมีอาการหายใจ
เริ่มทรุด
ยากลำบากขึ้นอย่างเนี้ยค่ะก็เลยติดต่อกับทางโรงพยาบาลกระบี่เพื่อที่จะส่งตัวด่วนนะคะเพราะว่าอยู่ในเคสที่ต้องด่วนจริงๆอะค่ะ
อ่าแล้วสถานการณ์ตอนนั้นเป็นไงน้องจำได้ไหม
ทำได้ค่ะเขาเอารถเนี่ยมาจอดนะคะหลังรถพยาบาลนะคะ
อืม
ที่จะส่งต่อพ่อค่ะ
อืม
แล้วก็ เขาอะเข้าไปในห้องฉุกเฉินกับแม่นะคะแล้วก็
อืม
จากนั้นเอ่อทางพยาบาลนะคะเจ้าหน้าที่จะ นำผู้ป่วยเนี่ยก็คือพ่อของหนูนะคะขึ้นรถพยาบาลแต่ก็คือมีรถจอดขวางอยู่ไม่สามารถที่แบบ
อืม พาขึ้นรถได้
พาขึ้นรถได้ค่ะ
อืม
แล้วก็ได้ตามเจ้าของรถอะค่ะว่าให้ช่วยเลื่อนรถให้หน่อย
อืม อืม
นะคะเขาก็มีการแบบ ทะเลาะกับเจ้าหน้าที่นะคะส่วนตัวหนูเองก็ ตอนที่เราจังหวะเสียใจอะค่ะเราก็ ยกเอ่อนั่งลงแล้วก็ยกมือไหว้ให้เขาช่วยเลื่อนรถให้อะค่ะ แล้วก็
อืม
ก็มีการมีปากเสียงกันค่อนข้างสักพักหนึ่งอะค่ะ
อืม
แล้วก็เขาถึงจะเลื่อนให้แล้วก็นำพ่อส่งโรงพยาบาลได้
ระยะเวลาตอนนั้นนานไหมน้องกี่นาทีได้ครับ
นานอยู่ค่ะแต่ว่าหนูไม่ได้ดูเวลาที่แน่ชัด แต่เราเราเราว่านานๆนะคะ
อืม อืมตอนนั้นตอนนั้นพ่อก็ทรุดหนักไปเรื่อยเลย
ใช่ค่ะก็คือพ่อต้องใส่ท่อช่วยหายใจอยู่อะค่ะ
น้องอยากฝากเคสนี้เป็นเคสเตือนเตือน สังคมเตือนความรับผิดชอบของผู้คนยังไงบ้าง
คืออยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญนะคะเอ่อไม่แบบไปขัดขวางรถพยาบาลหรือการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะเพราะว่าแค่เสี้ยววินาทีอะค่ะอาจจะช่วยชีวิตผู้ป่วย ที่กำลังฉุกเฉินในตอนนั้นนะคะ ให้รอดชีวิตได้ค่ะ